สวัสดีค่ะ วันนี้อบจ มามอบผ้าอ้อมสำเร็จรูปให้แก่ผู้ป่วยติดเตียงและผู้ป่วยภาวะพึ่งพิงนะคะ ตามยายมาเลยค่ะ
เนี่ยอบจ บุรีรัมย์พอไอ้ก็อบตหายโศกแล้วพอสตหายโศกออกมาเยี่ยมคนไข้ผู้สูงอายุติดเตียงนะคะ นางเหน่ชีไทยสงฆ์ป่วยเป็นโรคหลอดเลือด ในสมองแล้วก็เป็นโรคเลือดจาง แล้วก็โรคชราภาพ แข็งแรงดี
ไปมอบพระออมนะครับแล้วแจกสาวอบจหนึ่งคน มามอบ เอาตลอดการเลยครับ
เขาเรียวแก่แล้วเออ
ครับครับ ครับ
จำได้ว่าแม่นไผนี่
นายก
เราวีเด้อ
บุรวี
ยายสู้ๆนะคะ
สีสูบ่จ้า
บ๊ายบาย
มอบผ้าอ้อมกันนะคะ เดินทางปลอดภัยนะคะ หลายหมู่บ้านค่ะในตำบลหายโศกค่ะ
ซ้ายแบบนี้ครับ
ต้ม อยาก
นะนักเกษียณยี่สิบเลยเนาะ
หายเร็วๆจ้า
แข็งแรงแข็งแรงอยู่ยังแข็งแรงอยู่
แข็งแรงนะคะ
นี่เรามอบผ้าอ้อมอนามัยให้กับยายเพชรจันทวีไทยโสงบ้านไหโศกหมู่สิบสี่เป็นผู้ป่วยติดเตียงนะคะ
ลองทั้ง
ตอนนี้เรากำลังมามอบแผ่นรองนะคะ ให้กับคนไข้ติดบ้านนะคะนายโหลแหม่มจำนะเป็นคนไข้โรคหลอดเลือดสมองนะคะมาประมาณสิบกว่าปีแล้ว
ตอนนี้สิบเจ็ดปีแล้ว
ใช่ สิบกว่าปีค่ะ
สิบกว่าปี
ไม่ได้มา
เนาะ
<laughs>